ได้บุญแล้วก็ใส่ใส่บ่อยๆใส่ยำๆใส่น้ำๆใส่บุญเนี่ยใส่น้ำๆอธิษฐานน้ำๆ <coughs> เฮาก็สิปลอดภัยขึ้นเด้อเอาเดี๋ยวแจ้งข่าวผู้อื่นด้วยแจ้งข่าวทุกคนด้วยเมื่อวานนี้ทางกลับมาถึงวัดประมาณสี่โมงห้าโมงนะแต่ประมาณนั้นแหละหัวค่ำกับว่าท่านค่ำหรอกดวงอาทิตย์นั่งสายแสงจ้าอยู่มาถึงวัด <coughs> พออยู่ได้หมอเขาให้กลับก็เลยกลับมาก่อน
ค่ะค่ะแม่ลาแป๊บนึงนะคะ
อ๋อเขาจะอธิษฐานที่
ค่ะ
เอามาเอาว่ามาล่าเลยล่าบ่
แม่ลาอธิษฐานแทนลูกค่ะ
อืมเอาลา
เงียบเลย
โดยสบายดี
อ่ามาแล้ว
อืมโดยเอา
นางตุลสุข
<laughs>
สัญญาณไม่ดี
สัญญาณบ่ดีก็อธิษฐานตามสัญญาณบ่ดีแล้วโทรศัพท์มัน
โดยแม่ล่านี่นะ
อยู่คนละที่เออเอา
มันขาดมันขาดไปทางเราที่นี่ไฟดับแล้ว
จบเลย
สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
ลมพัดไฟไหม้เสา
ไม่ได้ค่ะโทรไม่ได้โทรไม่ติดมันสัญญาณไม่ดี
อืมติดเด้อล่ะเอ้ยเบิ่งเอานำ YouTube เอามันโทรบ่ติดหม้องนี้ไฟดับไฟดับแล้วเสาสัญญาณก็ส่งสัญญาณบ่ได้ก็ใช้ตามมันบ่ได้อธิษฐานเลยโลดอยู่นู่นแหละอธิษฐานอย่างไรก็อธิษฐานตามที่ได้เรียนได้ฟังมานั่นแหละที่ตั้งอย่างไรก็ตั้งสัญญาณจากนี้บ่ดีแล้วเพราะว่าเมื่อไฟดับเสาสัญญาณมันต่อสายไฟของไฟฟ้าเขาใส่ก็บ่รู้ว่าแบตเตอรี่เขาใส่ได้ส่ำใดเขามีสำรองหรือบ่มีสำรองก็บ่รู้นำเขาแต่เวลาไฟดับสัญญาณสิหายไปนำอยู่เนี่ยเป็นจังซี่แม่นบ่ ฉะนั้นก็ให้เข้าใจตามว่าสัญญาณบ่ค่อยดี อยู่นี่ไฟดับ แต่เครื่องโทรศัพท์นี่ มันชาร์จไฟไปแล้ว มันก็เลยถ่ายออกไปได้ เมื่อสัญญาณบ่ดีก็คือกันอีก
ค่ะแต่เครื่องนี้จะสัญญาณดีกว่าหน่อยนึงค่ะ ถ้าอันนี้ไม่ดีค่ะแต่อันนี้จะดีกว่า
ก็เกี่ยวกับเสานั่นคือเก่า
ค่ะแต่ตัวนี้มัน
เกี่ยวกับเสานั่นคือเก่าบ่
ค่ะ
ง้อยสัญญาณก็สิบ่ปานนั้นล่ะเด้อ เอา เป็นอันว่า เฮายัง มีพันธสัญญากับหมออยู่ หรือไผอยากเสนอยา ลองส่งเข้ามาหรือส่งคำอธิบายเข้ามาไว้นำให้เด็กน้อยเขาตรวจสอบเขาจะมีเวลาบ่บุนี่ หัวสมองเขาใส่หลายอย่างเขาใกล้สิเบิดแล้วสมองเขา มือบ้านก็ ค่างานไปแต่เช้าบางวันอาจจะบ่ได้ ถ่ายทอดออกไปให้เบิ่งบางวันอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดออกไปให้ดู เพราะเด็กคนที่ทำงานไม่อยู่ต้องรีบด่วนไปทำหน้าที่ตามโรงพยาบาลตามร้านยาอะไร ไปตามโรงพยาบาล แล้วหมอก็จะสั่งสั่งยาอะไรนั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้อง ดูแลกันไปก่อน ตอนนี้เรากลับมาพูดได้นั่งได้ คือทนได้กว่าเดิมง่ายกว่าเดิม คือรู้สึกว่าง่ายกว่าเดิมมากมากขึ้นแล้วล่ะ แต่แก่ลงกว่าเดิมทุกวัน ทรุดโทรมลงด้วยความแก่ โรคภัยไข้เจ็บรู้สึกว่าเบาขึ้น
ได้แล้วค่ะต่อได้แล้วค่ะ
บางวันอาจจะมี ข่าวจาก เขาอาจจะมาถ่ายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ส่งออกไปหรือแจ้งข่าวกันทาง ไลน์ทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถามกันเอาว่าวันนี้เราเป็นยังไงถ้าเขาตอบว่าพออยู่ได้ ก็พออยู่ได้ตามนั้นเลยอย่าไปถามมากเขาพูดไม่เก่งหรอกพวกเนี้ย แม้แต่มันจะคุยกันกับผัวกับเมียมันก็ไม่รู้ว่ามันพูดกันวันละกี่คำ งานก็ทำ เรื่องงานก็ทำไป ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องถ่ายทอดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการบกพร่องระยะ ที่ประสานงานกับโรงพยาบาล เพราะ มันต้องไปรอเป็นเวลาเป็นวันๆข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ย มันก็ยากหน่อยสำหรับผู้ไป แต่เราหมอก็บอกว่าไม่ไปประจำก็ได้ให้คนอื่นไปไปรอแทนไปเอาแทน ไปเอายาให้อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าตรวจต้องไปเองเพราะคนอื่นจะไปยื่นแขนยื่นขา ยื่นตาให้ตรวจแลบลิ้นให้เขาดู ไม่ได้ ก็ต้องมีตั้งแต่เราให้เขาดู แต่ตรวจเสร็จ หมอวิจัยเสร็จเจาะเลือดไปดูแล้ว เราจะได้ยาอะไรใช้แบบไหนควบคุมแบบไหน เขาก็จะให้คน อื่นไปเอาได้ให้ญาติไปเอาได้ ตอนนี้ก็ให้ตอง ไปเอา กับปกหรือจะไปกับใคร ก็ขึ้นอยู่กับว่างานควรจะเหมาะ กับงานอะไรและควรจะหาอะไรมาเพิ่มมาเติม ส่วนสมุนไพรหรือส่วนอาหารเสริมหรืออะไรที่กินแล้วแก้กินแล้วทำให้หาย ไปเราก็อยากลองเหมือนกันนะ หนู ได้ยินข่าวนี้ปะโถ มันน่าโดดใส่เลยว่ะ นะกินมะม่วงกับกับเกลือดำกับข้าวแค่นี้ มะเร็งหายไหมเป็นตะงึดแท้ว่ะ แต่ได้ฟังข่าวไปข่าวมาไปตัดมะเร็งออกแล้ว แล้วก็ยังควบคุมด้วยอันนี้เออก็ว่าถ้าควบคุมอย่างนั้นมันก็ เราก็เหมือนกัน แต่ถ้ามันดี โดยไม่ได้ผ่าเลย กินแล้วหายเนี่ย นี่นี่เราจะโดดใส่เลยใครมีว่ามาเลย มีใครว่ามาไหม เรื่องแบบนี้ ใครมีว่ามาใคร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 เจอที่ไหนว่ามาเลยไม่ได้ผ่าแต่กินแล้วหายอ่ะแต่ไปตรวจว่าเจอ คือตรวจนี่เจอมาก่อนแล้วไปกินอันนี้กินอันนี้แล้วหาย ไปตรวจอีกไม่เจอเลยอย่างเงี้ย จะโดดใส่เลยอันนั้นอ่ะ แม้จะห้ามก็จะห้ามไม่ฟังด้วยซ้ำไปเข้าใจเด้อ เข้าใจวะมีไหม ถ้ามีเอามา หรือเอามาถึงวัดมาคุยกัน มาพูดมาคุยกันอยากให้เอาอาจารย์ต้องกินปู่ต้องกินพ่อต้องกินมา เนี่ย ไปตรวจมาแล้วนี่เอกสาร ตรวจมาแล้วมากินอันนี้อยู่สามเดือนหายอย่างนี้โอ้ยสุดยอดเอามาเลย ปีหนึ่งหายก็ได้เอามาเลย จะกินให้มันหายแล้วไปอวดนายแพทย์เข้าใจเอามา เนี่ย ตอนเนี้ยกำลังกดมันลงกดมันลงมันฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลง วันหนึ่งมันจะดื้อขึ้นเขาบอกไว้แล้ว วันมันดื้อขึ้นเปลี่ยนยา กดไปอีกกดลงกดลงกดลงวันมันดื้อขึ้นเปลี่ยนยา กดไม่ลง แอกเขาได้ ต้องไม่ลืมอันนี้เพราะเราเกิดมา เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าต้องรู้จักทางเลือก ต้องมีวิธีจัดการชีวิตเด้อเอาเอาแค่นี้ก่อนวันนี้ มีงานต้องทำทำอะไร เสริมพลัง ไปแล้ว บุญเด้อแล อธิษฐานเด้อล่าเอ้ยอธิษฐานยังไงก็อธิษฐานอยู่นั่นแหละสัญญาณบดีดอกไฟฟ้าอยู่นี่ดับ เอื้อ